ความเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต ที่เกิดจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นสภาวะปกติที่เรา สังเกตอย่างละเอียด เพื่อรักษาสภาวะปกตินี้ไว้ เป็นเกณฑ์มาตรฐาน ตรวจสอบถึง สภาวะต่างๆ ของการ สร้างเวลาของธรรม ทั้งหมด สภาวะปกติของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียบง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน สุขสงบร่มเย็น อยู่ได้ด้วยตัวเอง ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ได้รับผล ของหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในธรรมทั้งหมด จึงสามารถ พัฒนา ปรับปรุงหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นได้ตลอด เป็นกระแสไหลเวียน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบครบวงจร ขยายขอบเขตการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดเป็นธรรมธาตุไม่ซ้ำธรรม ของเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความเป็นตัวตนที่แท้จริงหนาแน่น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในสภาวะที่มีธรรม กิเลส ยังไหลเวียนอยู่ในตัว สามารถ เปลี่ยนธรรมกิเลส เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นไปตามที่ผู้รู้ได้แนะนำ ให้ละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นชาวศิวิไล เป็นสังคมเป็นประเทศชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ผู้รู้แนะนำ ไม่ให้คบ คนพาล ให้คบบัณฑิต ไม่ให้ ทำ กิเลส ที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอื่นๆรุกเข้าหา ตัวเอง เรียนทำกิเลสที่อยู่ในตัวเอง ด้วยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา พัฒนาให้ สามารถ ที่จะเปลี่ยน ทำกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ในทุก รูปแบบ ของธรรม อื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ได้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมด ในทุกกรณี ไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข จากเวลาของธรรมกิเลส ที่สร้าง สถานการณ์จัดองค์ประกอบ ทำเรื่องราว ให้เป็นเวลาของ ธรรมกิเลส เป็นเงื่อนไขข้อแม้ของธรรมกิเลส เพื่อหลอกลวงท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ให้รับเป็นเส้นทางไหลเวียนกระแสธรรม กิเลส ผู้รู้ จึงแนะนำไม่ให้คบ คนพาลให้คบบัณฑิต คือการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด หยุดอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ หยุดโครงสร้างกทมคอ ได้อย่างสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ โดย ค้น เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเวลาของธรรมกิเลส บันทึก ไหลเวียน อยู่ในท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละเวลา ถูกรื้อ ถูกเก็บ เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆรวบรวม ไว้ ในศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถ่ายทอด ไหลเวียนไปยังนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ความเป็นยังอยู่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เท่าเทียมทันกันทั้งหมด เป็นไปตามการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากศูนย์รวมศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียบง่ายสงบร่มเย็น ไม่ซับซ้อน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์เป็นปกติตลอดเวลา เกิดขึ้นทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ความเป็นไป ของเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บันทึกหนาแน่น มากขึ้นเรื่อยๆ แทนเวลา ทำกิเลส เป็นเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บันทึกไว้แทน ในตัวของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุปรับ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เหมาะสมในทุกสถานการณ์ ในการรุกของธรรมกิเลส เพื่อ พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ความเป็นยังอยู่ ที่เรียบง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน สุขสงบร่มเย็น ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นมาตรฐาน ของชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นต้นแบบ ให้กับส่วนต่างๆที่แสวงหาต้นแบบ ของความสงบร่มเย็น บางส่วนของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกล่อลวง ได้ต้นแบบเวลาทำกิเลส ความเป็นตัวตนของตนเอง ถูกทำกิเลสเปลี่ยนเป็น ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง จึงไม่สงบไม่ร่มเย็น ไม่เป็นตัวของตัวเอง อยู่ในฐานะเป็นทาสรับใช้ทำกิเลส จึงไม่ได้รวบรวมสมบัติที่เป็นของตัวเอง ถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้รวบรวมสมบัติ ให้กับธรรมกิเลส ถูกยึดสมบัติ ไปเป็นของธรรมกิเลส ที่เป็นสมบัติที่มีวิบัติ เป็นสมบัติที่ไม่สามารถ ทำให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่เร่าร้อนทุกระทม ไม่เจริญรุ่งเรืองเศร้าหมอง เป็นไปตามกระแสไหลเวียนธรรมกิเลส ที่เป็นโครงสร้างกทมคอ ชีวิตเป็นยังอยู่จึงถูก ทำร้ายทำลาย จากธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่สงบไม่ร่มเย็นไม่อยู่ในสภาวะปกติ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยังไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงต้องการต้นแบบ ของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อนำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สงบร่มเย็น เป็นตัวของตัวเอง จึงเป็นหน้าที่เป็นงานเป็นอาชีพ ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นกัลยาณมิตรไปนำ ไปเป็นต้นแบบ เพื่อให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด กลับเข้าสู่สภาวะปกติ พัฒนาสภาวะปกติ เป็นสภาวะนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งระลึก ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา รักษาตัวตนที่แท้จริงเป็นตัวของตัวเอง เป็นปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมสมบัติทั้งหมด เป็นเจ้าของร่วมกัน ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมสมบัติทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมดทุกนิพพาน เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ กันอย่างพร้อมเพรียงกัน ทั้งหมด ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเรานึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจ้ะ